คนไปรับกระเป๋าจากสนามบินฮานอยเนี่ย ส่งไปให้พวก ที่ไม่ได้รับกระเป๋าอ่ะ 4-5 คนเนี่ย ตามไปที่เมืองที่เราไปพักก็คือเมืองดาลัด ป้าบัวก็เลยบอกโอ้นี่ไง ที่เขาต้องแยกของใช้บางส่วนที่แบบว่า สำคัญอย่างเช่นเสื้อผ้าของใช้เล็กๆน้อยๆอะไรเนี่ยแยกออกมา เพราะว่ามันมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นเนาะป้าบัวก็ถึงบางอ้อว่าโอ้ เขาเคยเจอมาไงนะคะ แล้วก็เห็นบอกว่ามีสายการบินบางสายด้วยนะจากยุโรปก็มีแบบนี้บางทีคนบินไปแล้วกระเป๋าทั้งลำน่ะไม่ตาม เขาบอกว่ามีคนพนักงานภาคพื้นดินน้อยไม่พอที่จะยกกระเป๋าได้ทันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ นี่ค่ะก็นำมาเล่าสู่ทุกท่านได้รับฟังกันเนาะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นเรื่อง กระเป๋าเหมือนกันเนี่ยค่ะ ก็มีคนคนหนึ่งนะคะเขาก็ เขาเดินทางจากสนามบินอะไรเนาะประเทศเยอรมันป้าบัวจำไม่ได้เนาะ เขาจะไปที่ตะวันออกกลางค่ะ เขาเดินทางโดยสายการบินหนึ่งแหละ แต่ก่อนที่เขาจะขึ้นเครื่องเนี่ยเขาก็มาถ่ายรูปตัวเขาเองกับกระเป๋าเนาะ กระเป๋าเดินทาง ซึ่งกระเป๋าเขาก็จะมีแท็กมีชื่อที่อยู่ของเขาอยู่ในนั้นน่ะ แล้วก็ตอนที่เขาจะโหลดกระเป๋านะเขาก็ไปถ่ายรูปกระเป๋าของเขาบนสายพานตอนที่โหลดเนาะ ถ่ายไว้ที่สนามบินที่เยอรมันนี่แหละค่ะ เสร็จแล้วปรากฏว่าพอเครื่องไปถึงปลายทาง กระเป๋าของเขาหายไปทุกคน กระเป๋าของเขาใบเนี้ยหายไป เขาก็ไปแจ้งกับสายการบินนะคะ สายการบินก็บอกว่า ให้กลับไปก่อนไปรอ เดี๋ยวจะโทรไป ถ้าเจอกระเป๋าแล้วเดี๋ยวจะโทรไปตามให้มารับกระเป๋า เขาก็กลับที่พักนะคะ ปรากฏว่าประมาณเที่ยงคืน ทาง สนามบินก็โทรไปแจ้ง ให้มารับกระเป๋าได้นะคะให้มารับกระเป๋าได้ เขาก็ไปรับกระเป๋าของเขาที่สนามบิน ปรากฏว่าตำรวจเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคนล็อกตัวเขาทันที ข้อหา ขนยาเสพติดเข้าประเทศ แล้วก็เอากระเป๋าน่ะกระเป๋ามา กระเป๋านั่นน่ะเอามาให้เขาดูป้ายชื่อที่แท็กกระเป๋าเป็นป้ายชื่อของเขาค่ะ แต่กระเป๋าใบนั้นไม่ใช่กระเป๋าของเขาทุกคนคิดภาพออกไหม ก็คือมีคนขโมยกระเป๋าของเขา แล้วก็เอาแท็กป้ายชื่อของเขาไปติดกับกระเป๋าที่มียาเสพติด ลองคิดดูสิคะว่าใครที่จะทำอย่างนั้นได้เนาะ เราไม่อยากจะไปว่าใครเนาะเนี่ยมันเป็นอุทาหรณ์เลยนะคะว่า ก่อนจะขึ้นเครื่องให้เราถ่ายรูปกับกระเป๋าเดินทางของเราโดยเฉพาะ ตอนที่ชั่งน้ำหนักก่อนจะโหลดนะคะเนาะให้เราถ่ายไว้มันอาจจะช่วยชีวิตเราได้ แต่ตำรวจถึงจะมีหลักฐานแน่นหนาขนาดนั้นนะทั้งตำรวจทั้งใครต่อใครไม่ยอมปล่อยตัวค่ะล็อกเข้าไปสอบสวนเป็นเวลา3 วันถึงปล่อยตัวค่ะ ต้องไปดูไล่ดูกล้องวงจรปิดดูทุกอย่างถึงจะยอมปล่อยตัวเขานะคะ ว่าไม่มีความผิด เขาก็เลยไปเรียกร้องค่าเสียหายจาก สายการบิน ว่าเกิดกรณีเช่นนี้ได้อย่างไรทำไมถึง มาเกิดเหตุกับเขานะคะ ซึ่งสายการบินก็ชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงิน มหาศาลอยู่ข่าวว่าเนาะ เนี่ยป้าบัวก็เลย มาเล่าให้พวกเราได้รับทราบนะคะว่า มันมีเนาะ ปัจจุบันเนี่ยมันมีแบบนี้จริงๆนะคะทุกคนเนาะ ก็ โหนี่ป้าบัวทดลองไลฟ์ <laughs> เกือบจะชั่วโมงแล้วค่ะทุกคน ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่แวะเข้ามาเนาะทีนี้ป้าบัวจะ